สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ มาพอกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ สิบแปด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มองได้มีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นตัวดังนะครับดอลลาร์ฮูนะครับ ผมทีมงานฮูกสิไปตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกันนะครับ ผมมักชอบจังไหนก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับก็มีหลายสำนักเนาะพี่น้องเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับขันมักชอบสำนักใดเฮาก็เลือกสำนักนั้นก็แล้วกัน ตัวเลขทุกหม่องทุกบอลนะครับ ทางทีมงานก็เอามาให้เบิ่งเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นบ่มีผู้ใดฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะครับบ่ว่าสิมีหม่องใดดีหม่องใดเด็ดนะครับก็สิไปตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกัน พิจารณาไปนำกันนะครับ ผมหลายๆสำนักนะครับที่ได้ลงไปนะครับ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะพี่น้อง บางสำนักก็เข้าติดๆกันเลยนะครับ บางสำนักก็เข้างวดเว้นงวดพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับดอลลาร์ก็สิมีแนวทางอีกหนึ่งสำนักนะครับ ที่น่าสนใจน่าติดตามพี่น้อง ตัวเลขบ่หลายคู่บ่หลายชุดนะครับ ตัวเลขแนวทางนี้นะครับดอลลาร์ก็ได้มาจากทางช่องเจ๊แดงคนเดิมนะครับ ผมขอบพระคุณเจ๊แดงนะครับ ผมที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนลนะครับเอามาฝาก เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ตัวเลขแนวทางในมื้อนี้เป็นของเจ๊หมวยนะครับและขอบคุณเจ๊หมวยพร้อมนะครับ ที่แบ่งปันแนวทางตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมบ่เป็นการแต่เวลาเฮาสิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเจ๊หมวยงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก งวดส่งท้ายปีเก่าพี่น้องต้อนรับปีใหม่นะครับ ผมก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวดอลลาร์จะขึ้นหน้าจอให้เบิ่งนะครับนี่ครับผมเป็นตัวเลขแนวทางงวดที่ผ่านมานะครับ ผมตัวเลขแนวทางของเจ๊หมวยงวดที่ผ่านมานะครับ เจ็ดห้านะครับ ผมออกตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมแต่ว่าตัวเลขของเพิ่นก็บ่หลายชุดบ่หลายตัวนะครับ เพิ่นให้มาเป็นบนกับล่างพี่น้องนะครับ บนกับล่างบนเพิ่นให้วิ่งหนึ่งกับเจ็ดนะครับ แล้วก็จับคู่ให้เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้านะครับ ผมสี่คู่สี่ชุดเท่านั้นนะครับ ส่วนล่างนะครับ เพิ่นก็ให้เจ็ดคือกันนะครับ จับคู่ให้นะครับเจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดนะครับ ปรากฏว่าบนเข้าตัวกลับนะครับเลขว่าเจ็ดห้าเจ็ดนะครับเพิ่นให้มาเจ็ดห้าแล้วพี่น้องเนาะนะครับ ผมอันนี้บอกรายละเอียดให้ฟังนี่ครับที่ขึ้นหน้าจอให้เบิ่งนี่นะครับ ตัวหนังสืออาจจะน้อยแน่นะครับ พี่น้องครับตัวเลขในห้างของเจ๊หมวยนะครับทางเจ๊แดงนะครับได้ส่งมาให้ดอลลาร์เพิ่นบอกว่าเขาดีเดินดี เพิ่นก็เลยอยากให้ดอลลาร์เอามาฝาก เอฟ ซี ทางช่องนำนะครับ ผมเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งงวดต่อไปของเจ๊หมวยเลยพี่น้องนะครับ ผม เจ๊หมวยนะครับจากกทมงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศ สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นะครับขึ้นหน้าจอเลยนะครับผมนี่ครับผมงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะนะครับตัวหนังสือชัดบ่นะครับผมอาจจะน้อยแน่นะครับเดี๋ยวดอลลาร์ลองให้เบิ่งใหม่กันแล้วกันอ่านให้ฟังก่อนเนาะพี่น้องนะครับ เจ๊หมวยงวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับงวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้องวิ่งบนเจ็ดนะครับจับคู่ให้แค่สองคู่สองชุดเท่านั้นพี่น้องนะครับ สองคู่สองชุดเด็ดเด็ดแปดเจ็ดกับเก้าเจ็ด นะครับผมเอามักชอบยังไงก็เอาไปพิจารณามันก็แล้วกันพี่น้องนะครับแล้วก็ล่างนะครับล่างเจ๊หมวยให้มาวิ่งนะครับที่สี่นะครับผมจับคู่ให้หกสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่แล้วก็สองสี่พี่น้องนะครับผมตัวเลขแนวทางนี้นะครับเจ๊แดงได้ส่งมาให้ดอลลาร์นะครับผมเพราะว่าทางช่องเจ๊แดงได้ลงไปแล้วแบบต่องวดพี่น้องนะครับคันผู้ใดอยากหูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่า ตัวเลขแนวทางนะครับของเจ๊หมวยมีที่มาจังใดนะครับเจ๊แดงเพิ่นลงมาหลายงวดแล้วนะครับผมแล้วก็ดอลลาร์เพิ่งจะเอามาลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับผมจังไดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมตอนนี้ดอลลาร์กับเจ๊แดงอยู่คนละหม่องอยู่คนละทีนะครับผมบ่ได้ไปน้ำกันนะครับเพราะว่าเจ๊แดงก็อยู่ทางบ้านดอลลาร์ก็มาทำงานอีกอยู่หม่องนึงนะครับผมก็เลยส่งตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์เอามาลงให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งนะครับผมตัวหนังสืออาจจะน้อยแน่ครับดอลลาร์ได้ลอกมาแล้วนะครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวที่ดอลลาร์ลอกมาแบบชัดๆเต็มๆเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ เจ๊หมวยกทมนะครับผมงวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องนะครับผมวิ่งบนเจ็ดนี่ครับผม วิ่งบนเจ็ดจับคู่ให้สองคู่สองชุดเท่านั้นนะครับแปดเจ็ดกับเก้าเจ็ดนะครับอันนี้คือบนนะครับผมส่วนล่างนะครับเป็นไหมาวิ่งที่สี่จับคู่ให้หกสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่แล้วก็สองสี่พี่น้องนะครับผมสี่คู่สี่ชุดเท่านั้นนะครับเอามักชอบจังไหนพิจารณาเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่าตัวเลขทุกหม่องทุกบอลนะครับทางทีมงานก็นำมาให้เบิ่งเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นบ่มีผู้ใดฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะครับผมอันนี้นะครับก็เป็นตัวเลขทั้งหมดของเจ๊หมวยงวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมก็ขอบพระคุณทางเจ๊แดงคนเดิมนะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณทางเจ๊หมวยกทมนะครับที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางนะครับเอาตัวเลขแนวทางนะครับมาให้ดอลลาร์เอามาฝาก เอฟ ซี ทางช่องเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมสำหรับสำนักอื่นๆนะครับที่ยังทันได้ตามกสิฟ้าวตามให้พี่น้องนะครับอย่าลืมรอติดตามรับชมกันนะครับผม เอฟ ซี หลายท่านอาจจะโชคดีนะครับในงวดที่ผ่านมาวันที่ สิบหก ธันวาคมเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมแสดงความดีใจนำนะครับผู้ใดบ่ถึกนะครับงวดนี้เอาไหมพี่น้องนะครับงวดส่งท้ายปีเก่านะครับผมตัวเลขแนวทางที่ดอลลาร์ได้ลงไปก็มีหลายสำนักนะครับที่เขาก็มีหลายสำนักที่หลุดเนาะพี่น้องคันผู้ใดมักชอบสำนักใดก็เลือกสำนักนั้นเป็นสำนักหลักนะครับส่วนสำนักอื่นๆนะครับเฮากับเบิงเป็นเพียงแนวทางนะครับเบิงประกอบกันพี่น้องนะครับสิบหกธันวาที่ผ่านมานะครับผมสายลับวงในผู้ใหญ่ใจดีนะครับให้มาเจ็ดมาบนแน่นอนดังก็มานะครับผมดอลลาร์ได้ลงคลิปไป เอฟ ซี หลายท่านอาจจะได้ติดตามรับชมแล้วนะครับงวดนี้นะครับขันได้มาดอลลาร์สิฟาวลงให้เบิงทันทีเนาะพี่น้องเนาะนะครับอย่าลืมรอติดตามรับชมกันกันแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางของสายลับวงในผู้ใหญ่ใจดีนะครับพี่สาวเกาหลีเพิ่นสิได้ส่งมาให้นะครับผมวันนี้เฮาก็มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของเจ๊หมวยกทมนะครับผมงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับย้ำกันอีกที่บอกกันอีกรอบนะครับวิ่งบนเจ็ดจับคู่ แปดเจ็ด กับ เก้าเจ็ด วิ่งล่าง สี่ จับคู่ หกสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ สองสี่ นะครับมักชอบจังไดพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับผมหันบ่มักบ่ชอบนะครับผมกับเบิงเป็นเพียงแนวทางจดไว้ไม่เสียหายนะครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับกับโค้งสีมิธนีขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับใส่ปีใหม่ด้วยพี่น้องนะครับเฮงๆรวยๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ